สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูยังอีกแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าวันนี้วันอะไร โอ้ วันศุกร์สีฟ้าค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ วันศุกร์สีฟ้านะคะเด็กๆวันนี้คุณครูยังจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องหน่วยของดอกไม้แสนสวยนะคะเมื่อวานเด็กๆรู้จักประโยชน์ของดอกไม้แล้วนะคะวันนี้คุณครูยังจะพาเด็กๆไปรู้จักโทษของดอกไม้นะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับครูยังหรือยังคะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ของดอกไม้มีอะไรกันบ้าง และมีดอกไม้อะไรบ้างที่มีพิษ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ ดอกไม้ดอกแรกนะคะที่มีพิษก็คือดอกโป๊ยเซียนค่ะ พิษของดอกโป๊ยเซียนอยู่ตรงที่น้ำยางของมันค่ะ ถ้าน้ำยางของมันถูกผิวหนังหรือเข้าตาเราจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง แสบ บวม แดง แต่ถ้าเรารับประทานเข้าไปจะทำให้ทางเดินอาหารอักเสบได้นะคะ เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นดอกชวนชม ดอกชวนชมก็จะมีพิษตรงยางของมันเช่นกัน ถ้าสมมุติเราไปสัมผัสกับยางของดอกชวนชม จะทำให้ผิวหนังของเราเป็นผื่นอักเสบ แล้วถ้าเด็กๆเผลอเด็ดเข้าปากแล้วแล้วก็พิษของมันจะส่งผลให้เด็กปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน ต่อไปนะคะ เป็นดอกลีลาวดีหรือว่าดอกลั่นทม พิษของดอกลั่นทมก็จะอยู่ตรงยางของต้นลั่นทมนะคะ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรไปปีนป่ายบนต้นลั่นทม เพราะอาจจะทำให้กิ่งไม้หักลงมาได้ และเด็กอาจจะโดนยางทำให้เกิดผื่นคันได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นดอกยี่โถนะคะ ในประเทศไทยก็จะปลูกดอกยี่โถเพื่อความสวยงามในบ้าน แต่ระวังให้ดีนะคะ ดอกยี่โถเนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้ที่ไม่สามารถกินได้ และเด็กๆก็ไม่ควรเข้าใกล้เลย เพราะว่าทุกส่วนของดอกยี่โถมีพิษไปหมด ไม่ว่าจะเป็นดอกผลหรือแม้แต่เมล็ดก็มีพิษนะคะ เด็กๆต้องระวังนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นดอกกุหลาบพันปี เมื่อเด็กๆเห็นรูปแล้ว ดอกกุหลาบพันปีสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ในความสวยงามของดอกกุหลาบพันปี มีพิษร้ายแรงที่สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้อยู่ พิษร้ายแรงของดอกกุหลาบพันปีจะอยู่ในกลีบดอกและเกสร หากเราได้รับพิษเข้าไป จะทำให้รู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน แพ้อย่างรุนแรง จนถึงขั้นช็อกตายได้เลยนะคะ ดังนั้นเมื่อเด็กๆไปเดินเล่นในสวน เด็กๆต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต้องคอยสังเกตว่ามีดอกไม้มีพิษหรือเปล่า วันนี้คุณครูเชอรี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องโทษของดอกไม้กันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะ